สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปไปตลาดมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ไปซื้อเอาอันนั้นเอาหมูเอากุ้งเอาปลาเบิกมาเนาะ แล้วก็สิมาเฮ็ดกินมื้อแลง
เนี่ยไม่ได้
บ่แม่นสะลองดอกเด้อแต่ <laughs> แต่เอิ้นยังดี ขอบขอบคุณเนาะขอบใจ หนึ่งพัน ซับก็เดียวกันเนาะ
ขอบใจอีพ่ออีแม่นี่นะขอบใจเอื้อย
ฮอดแล้ว ขอบใจอีพ่ออีแม่ขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ หนึ่งพัน ซับพี่น้องพิเศษกับ ขอบใจไปทั้งบ่าวรอนบ่าวสุกบ่าวน้อยเนาะน้องบัดแน่ สามสี่คนครอบครัวอินดี้เฮาเนาะ
หลานหลาน หลานเนาะกล้องแน่กล้องแน่
ที่ติดตามที่ช่วยแชร์ช่วยอันนั้นให้เนาะ ส่วนพวกเพิ่นมาอยู่จักสิมาได้จักบ่เพราะว่าเฮาก็กินค่ำเนาะเพราะว่าเขาก็ค่าพ่นเขาแน่มื้อนี้ก็ได้
คนเข้า
หมูน้อย
อาวันดี
กับ น้องเกม
จะ
<coughs> ลังบาท
ลดความ
รถขว่ำตกตกล้อ
อ่า
กะเกียมแล้วเนาะทางนี้กะเกียมมื้อแลงพี่น้องสิมาได้เสี่ยวอีพ่อแน่ เสี่ยวอีพ่ออีแม่แน่ สบายดีแน่แม่
สบายดี ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ซอยหมูเกียม จักสิบาทจักสิหา
เกียมมื้อแลงมื้อแลงเนาะ มื้อแลงมีกินหน่อยหนึ่ง
เกียมจักสิบาทหนึ่ง
น้อยหนึ่งสบายดีสุขสันต์เด้
สบายดีเนี่ยทุกท่าน
สบายดีพี่น้องสบายดี
ท่านได้เห็นบ่เห็นบ่เห็นทับเอาทางนี้
บ่เห็น
อืมสบายดีไหม
อืม สบายดีพี่น้องบ่สู่ทุกคนเนาะ
กำลังมาแต่โรงเรียน
ว่ามาแต่โรงเรียนทุกท่านก็ได้
กำลัง
กำลังเรียนมเจ็ด
เฮ็ดหยังนี่
มเจ็ดบ่เป็นตา สิเฮ็ดหมูกระทะมื้อแลงกับกุ้งปลาบึกบักหลายๆนี่
บ่มักบ่มักฟังเลย
มักหยังซะนี่เด้หมูนี่เด้เออ
แต่ว่า เอื้อยเพิ่นให้เนาะกุ้งเพราะว่าเพิ่นเว้าตั้งแต่พู้นเพิ่นว่า
นี่เป็นของขวัญจากเอื้อย จากเอื้อยบงเนาะ
คันฮอดพันซับนี่เพิ่นสิเลี้ยงกุ้งว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นก็ให้
ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องก็เริ่มได้เวลาแล้วเนาะ พี่น้องก็มาได้ละ
น่ะก็มาหลายแล้ว
สบายดี
บักลังดีบักลังดี
อาปุย
บักลังดี โอ้ยสาดสัวเนาะ
สบายดีนะปุ้ย โอ้ย
สัวอีนี้ไผก็ได้ให้
เจียมาอีพอพี่น้อง
นี่เกียมแล้ว เกียมให้พ่อบ่
จริงเพิ่นเอาไปเอาลงไปเวลา
เออเจียวอีพ่อกับมาเต็มอยู่กะลางใส่ตาราง เอ้ยอีพ่อกินอยู่ดุม กำลังกินอยู่ทางนี้เสี่ยวอีพอมา <laughs> สบายดีพอ
อะไรวะกินไง
เออ
อ่ะสบายดีเด้อพี่น้องว่าสุทุกคนเด้อมาเลือกกินอ่า
<laughs>
กินอ่ากุ้ง
อาหารทะเล
งานตอนนี้งานตอนเด้อ ฝากไปถึงนะ
<laughs> ไปซื้อมาเว้นเนาะ
ฝากไปถึงพี่น้องทางนั้นน่ะเมืองนอกเมืองหน้าเฮาแน่
<laughs>
ใกล้ชื่อ
กุ้ง
ฝากไปถึงอ่าลุงบางลุงถึงเนี่ยอยู่ที่กาพุ่น กินฮอดกินฮอดเด้อนี่กินอาหาร อาหารทะเล
สุกแล้วบ่บ่เอาลงแล้วบ่
ลงแล้วลงแล้ว
เออ มีแต่อาหารทะเล
อืมอาหารทะเล
ก็เสี่ยวอีพอ
อืมมีแต่เจียว
แม่ม่อนสบายดีแม่
เออสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีทุกคน เอ๊ะหมู เอ๊ะ
ไหวไหวตั้ง
เดี๋ยวเบิ่งนะเออเดี๋ยวเบิ่งบ่าวนะ
พี่พี่พี่ลูก พี่พี่พี่
เดี๋ยวเบิ่งกล่องนะเดี๋ยวเบิ่งกล่องนะ
จะพี่แล้ว
จ้าจ้า <laughs> ด่านสาวปาวินา อึบ
มันจะกินแต่ว่า
บรรยากาศพี่น้องมาร่วมมื้อนี้ อ่าบ่าวรอนกับบ่ได้มาบ่าวสุกบ่าวน้อยบ่ได้มาเนาะ
สบายดีลูก
ข้าพ่นเข่าข้าข้าพ่นเข่ามื้อนี้
สบายดีจิบไหมนี่นี่นี่
บ่ได้กินน้ำเขาไอ้หมูมิน
โอ้ยต่างหอมละ
เอ้ย นางหอม
อ่ะหมูมินหมูมินบ่ได้กินน้ำเขาเออ
เดี๋ยวเบิ่งกล่องนี่ลูก
ไปเจ้าก็มาตัด
โอ้ยนิ่ม <laughs> หนางามเป็นงาม
แล้วขาพริกเกลือหนึ่ง
เอาเลียนใส่งาม
เริ่มแล้วพี่น้อง บรรยากาศมาแล้วมีแต่พี่แต่น้องมีแต่ลูกแต่หลานเต็มอยู่นี่
นี่จังได
สบายดีสบายดีทุกคน
สบาย
เริ่มเลยกินเขาแล้ว
อีเม สุขสันต์
สบายดีพี่น้องสบายดี
ยังเหรอ สบายดีเดตีลูก
สบายดีเลยสิ
สบายดีนะทน
สบายดีเลยสิอุ้ย
เอออาแม่ลูกสบายดีแน่
สบายดีพี่น้องเลย
คอยกินตีนได้ไหม
เซน
เจนได้ล่ะ
สิสบายดี โอ้ย
<laughs> สบายดีว่ะเดียว
สบายดีพี่น้องพี่
นี่เด้ถึงแม่
ป้ามันตัวนี้ ป้ามันอยู่คนเดียวมัน
ไปตัวละ
ไปจดเด็กนะ
ด้วยด้วย
เออดื้อพี่
มีแต่พี่แต่น้องมีแต่ลูกแต่หลานมาเต็มพี่น้องมื้อนี้ อืม
เดี๋ยวนะพ่อนางใช่เหรอครับ
สบายดีแน่
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอามาละ
<laughs>
เด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อ
ได้ละใช้จาน จาน
หมูกระทะ
หั่นกับหมูคือกันตัวหนึ่ง
ถึง ดาดอาหารทะเลแน่เนาะมื้อนี้ หลายอย่างหลายแนว
โอ้ยเอา
มีแต่ดุตะดานอาวอา มากินน้ำมื้อนี้
สบายดีดาวท่านอาเล่นเมื่อกี้ค่ะ
กำลังมาตะนะ
ความมาตนาเนาะ
ได้นี่
อืม ขอบคุณหนึ่งพันซับเนาะ มื้อนี้ เอื้อยก็ได้ให้ของขวัญ
ไอ้ของขวัญเพิ่นที่ได้หนึ่งพันซับ
<laughs> ทั้งหมูทั้งอะนะ กุ้งปลาบึก
ปิดเพลงปิดเพลงปิดเพลงหมอนี่มันสีนี่เป็นปิด ปิดเพลง
กิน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 แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บหลาย
แซ่บไม่ตีใส่อีโทษอีโทษแซ่บไม่ตีอีโทษค่ะ
เสียบหลายเสียบหลาย
ยามกินบ่ปาก แซ่บอย่างเดียว
นี่แต่แซ่บอย่างเดียว
มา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 
เออพี่น้องไปมากิน อาหารทะเลมาเลย
ใส่ได้อาหารทะเลเบิดเอาบ่จักกุ้งเฮา
ยังยัง
โอ้ยังอยู่
เด้เต็มอยู่นี่
โอ้หมูกระทะหมูกระทะ ลูกหลานเต็มหมดเอาเอาน้ำใส่ในเด้อทางนั้นน้ำบกแล้ว
เบิดแล้วบ่
ไม่ยังลูกอิ่มแล้วว่าคือ
จะบ่กินบ่แม่
โอ้ยยังแดดหันแดดนี่อยู่ลูก เอาเอาเอาหมูใส่ในลูก
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกัน
เออแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
แก้วขึ้นไว้
อาหารทะเล
กูก็ประมาณทุกที เขาเมื่อ
นี่แต่พี่ตลก
แม่มันทำมาโดด
คนใหม่บ่จัก แม่นแท้
เบอร์เบอร์เขากินกัน
ยังตก
นั่งบ่แสบอ่ะ
เอาเอามีเอาเนี่ย
อยากมึงเนี่ยให้แต่อีโตนมึงเนี่ยกูกูยาก
ให้มาสิ
แม่กินก่อนลูกลูกกินน้ำดัง
มาพี่มาพี่มาพี่เจ้า
คือว่าเอาพักเอาอย่างลงในหมอน
โดนเอาลงมาเนี่ยพักข่อยบ่โทษ
น้ำไม่หน่อยจ้ะจ้ะ
มันโดดมันโดด
เฮ็ดเฮ็ด
เต็มถุเนาะ
เอาเอาเอาลงเลยสิหันมีหันมันซุกเลย
เออนะ
บ่มาพี่ ข้าวเดียวเขา
เออ
เอาซื้อเอิ้นซุกบ่จัก
โบไม่ยังโบไม่ซุก
นุ่มมันจะอีน่ะ
หมูไม่
มันแน่นี่ที่ก่อน
มาคือเสียงวะ
อร่อยแล้วกิน มาเด้อจุบกัน
มามา
แล้วเจ็บเป็นหายเนี่ย
เจ็ดแปดห้าเดี๋ยวเด้อ เอ็งมันเสีย เผาให้ แม่จุดบ่
อ๋อ
กูเห็นบ่เป็นนะกูก็จักมาก เห็นคือว่าไม่ได้เป็น ได้อยู่โอ้พอพอเออพอก็พอพอ
เจ็ดแปดห้าเท่าไหร่
หาพัก
พอเนาะ
คู่เดียวนะเดียว
พอมัน
ขาท่านนี่นะนี่เยอะเยอะขาท่านนี่ก็มีนี่ เอากินบคือบ่กินขาท่านนี่
อิ่มบ่
บ่เห็นเด้อมันดี
ตายเหรอจำบนเห็นได้บ่ไปเห็นหน้าเอิ้นแล้วก็ยิ้มใส่กล้อง
ถ่ายกล่องหนาพอดี
ขาท่านนี่นะเมียเสียนะ
เออคือถ่ายกล้องน่ะ
มันบอละเอียด
ว่าเอาบวงมานี่แน่
มันมันละเอียดเกิน
หน้ามันใสเกิน
ผ่านกล้อง นี่เดี๋ยวเบิ่งตัดออกมาเรื่องนี้
เลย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 
เขียนจริงๆเลย
โอ้ยอีหมาหมุนหมุนมินมินหมูเอ้ย
เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> เดือมมากวะมากวะนี่ข้าวเดียวหนึ่ง <laughs> ลูกร้านได้พี่น้องได้เนาะ
โอ้ โอ้ยบักดาจะไม่เห็นแน่นี่ดาฮะ
มาแล้วนี่ เบิดแล้วข้าวเดียวกุ้งสี่โล
บอกว่าอินนี่นะ
<laughs> หมูอีกโลหนึ่ง
หมูบ่พอพี่น้องเอ้ยเฮา
หมูกับพ่อ
ซื้อผิดละ
อ่า พี่น้องได้พี่น้องได้เนาะ
เออเอ้ยกินให้พอบ่
โอ้ยในแอนมันได้อิ่มเฮ้ยเขาเพิ่นบ่ได้กินน้ำหมูเฮ้ย
เอาเอาสูตรมาใกล้ๆเอามาห่อให้เลย
ลูกไปใส่ละ เอาปิดคลิปเนี่ยนิง
อย่าเฝ้าเถอะเฮ้ย
ในเลยในแดนเอาใจไหนเพิ่นบ่ได้กิน
ให้เจ้าปิด
ปิดแล้วแหละ
น้ำหมูเฮ้ย
ปิดว่าจังได <laughs> คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคลิปสิ้นดาด กดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งให้มันจบมาเด้อพี่น้องเด้อเวลายังบ่ผ่านเป็นกำลังแรงใจให้เฮาแน่
<laughs> มอมอแหละไกลแล้วยังน้อยหนึ่งเวลาก็ได้
อีกน้อยหนึ่งเนาะ
คนติดตามผ่านนะเนาะ
แม่น
ขอบใจสำหรับคลิปนี้
มาน้ำหลังกินผักเนาะ
<laughs>